เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ภูมานี่เร็ว ตอนนี้นะที่วอร์มเสียงเนี่ยก็เพราะว่าเรามาอยู่ที่คณะที่มันแบบว่า
อ๋อเหรอ
เกี่ยวกับเสียงอ่ะแล้วก็ดนตรี
อ๋อเหรอ ลืมลืมอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเด็กมหาลัยรายการที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปลุยมหาวิทยาลัยต่างๆคณะเจ๋งๆในแบบเกรียนๆ
สวัสดีค่ะ มหาลัย yeah ถูกต้อง
โดยมีผมนะครับนายภูมิสัตนลากุลและพิธีกรสาวสวยของเรา
จวีศักดิ์เลิศเดชค่ะ
เอาแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะ
ดุริยางคศาสตร์
มหาวิทยาลัย
ศิลปากร มาอีกแล้วนะคะ
เอาละครับเตอร์ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลิ่งชันเนาะบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเพราะว่าน่าเรียนกันมากเลยนะ
ว่าไง เอา ใครว่าวะแก
รุ่นพี่ไง
อ๋อ
แกก็สนใจไม่ใช่หรอ
เอาจริงฉันสนใจว่าแล้วมันเป็นยังไงอะภูมิ
เออ เฮ้ยถ้าอยากรู้ใช่
อ่ะอยากรู้
งั้นเดี๋ยวเราไปหารุ่นพี่กันเลยดีกว่า
โอเคทางไหน
ทางนู้นไป
ไป และตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กับคุณพี่สาวสวยและคุณพี่หนุ่มเท่มากๆเลยค่ะ
อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้พี่ผู้ชายแนะนำตัวก่อนเลยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมชื่อพริคิดเห็นครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อโอมครับนักศึกษาดุริยางค์ชั้นปีที่4ครับ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวรุ่งสิริแก้ววิเชียร
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแนทนักศึกษาปีที่1
ครับ อะไรคือแรงบันดาลใจที่อยากให้พี่เข้าเรียนที่นี่คณะแห่งนี้ครับ
ใช่ Inspiration
ที่นี่คือคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็คืออย่างอื่นเลยเราต้องมีความชอบทางด้านดนตรีก่อน
จ้ะ ครับผม อืม
แล้วพอเรามีความชอบด้านดนตรีแล้ว มันก็มีหลายมหาลัยเหมือนกันที่เปิดสอนคณะดุริยางค์อะไรอย่างนี้แล้วเราชอบที่นี่เพราะว่าบรรยากาศเราเคยรู้จักรุ่นพี่ที่เรียนจากที่นี่มาอะไรอย่างนี้เราเห็นบรรยากาศความเป็นอยู่ของในชีวิตมหาลัย
ครับผม
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เราชอบที่นี่ก็เลยเลือกตัดสินใจที่นี่ครับ
อืม ครับผม
ประเทศไทยเราเนี่ยมีที่สอนแจ๊สจริงๆเนี่ยมีอยู่ไม่กี่มหาลัย
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็มันสะดวกเราด้วย แล้วก็
อืม
ชอบในความเฮฮาของที่นี่ได้เข้ามาดูบรรยากาศที่นี่ความเป็นครอบครัว การใช้ชีวิตเป็นแบบพี่น้องอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคกับที่นี่คณะเรามีชื่อเสียงมากทางด้านความบันเทิงเวลาเรา
อืม
ค่ะ
ไปรวมกับคณะอื่นๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบเอ้ยดุริยางค์สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยแล้วเรา
อืม อืม
มีเสียงอะเนาะ
เข้ามา เข้า
ใช่
ใช่
มาก็สนุกรับน้องอะไรเงี้ยเรียกเป็นเฟชชี่
ครับ
เฟรชชี่ตามชั้นปีนะ
<laughs>
อย่าถามอายุเขา
แต่อย่าถามอายุละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ
เรียกได้ว่าเรายืนไหว้ไม่ได้เราต้องนั่งกราบ
นะ
ใจร้าย
ที่นี่เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่สาขาพี่อื
อ่า
ม
คณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเรามีทั้งหมด4สาขาครับเรามีสาขาที่เปิดใหม่เนาะเมื่อก่อนมี3
อืม
ใช่
สาขาก็สาขาแรกที่เปิดสอนการเรียนการสอนคือสาขาการแสดงดนตรี
ครับผม
สาขาที่2คือสาขาดนตรีแจ๊ส
ค่ะ
สาขาที่ 3คือดนตรีเชิงพาณิชย์แล้วก็สาขาที่4ดืนตรีและธุรกิจบันเทิง
อืม อ ม โอ้
ใช่
อยากให้พี่แบบช่วยอธิบายหน่อยว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันเรียนอะไรบ้างครับ
สาขาแจ๊สเนี่ยก็จะเป็นการเรียน เครื่องมือเอกแจ๊สโดยตรงก็จะเป็นกีตาร์กลอง
อืม
voice อะไรแล้วแต่
ครับผม
ไปแล้วก็เรียนควบคู่กับทฤษฎีแล้วก็ตรีเชิงพาณิชย์ก็จะเป็นเหมือน compose สำหรับการแต่งเพลงทำเพลงเกี่ยวกับ
อืม produce
เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังการทำเพลงการ
อ่า
mix เพลงการ arrange เพลง
ใช่ ใช่
ใช่สาขาการเรียนดนตรีก็จะเรียน ส่วนใหญ่เครื่องคนจะเห็นตามวงโยนะพวกเครื่องเป่า
อืมครับ
woodwind brass หรือ percussion พวกเครื่องเคาะทั้งหลาย
อื
อย่างทรัมเป็ตทรอมโบนที่คนรู้จักการฟลุตจะมีเปียโน
ม
อิเล็กโทน
แล้ว ผมถามว่าทำเป็ดนี่มันเป็นเครื่องดนตรีแบบไอ้ที่ใหญ่ๆใช่ไหมครับไม่ใช่
ทรัมเป็ตจะเป็นเครื่องเล็กทรัมเป็ตจะเป็นแต่
เหมือนแต่เดี่ยวค่ะ
แต่เดี่ยว
แต่เดี่ยว
หมวดสามปุ่ม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อคือทำเป็ดเป็นแต่เล็กๆทำห่างก็จะเป็นแต่ใหญ่ๆ <laughs> ไม่ขอโทษโอ้ขอโทษโอ้ขอโทษเออครับพี่
สาขาดนตรีธุรกิจบันเทิง
เกี่ยวกับ
<laughs>
การจัดการที่ไปต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจดนตรีทั้งหมด
อ่า ใช่
อ่าครับ
เหมือนแบบพวกบริษัทค่ายเพลง
เหมือน feel บริหารอ่า
บริหารแต่ว่าเป็นเพื่อไปต่อยอดธุรกิจดนตรีอ่ะ
อืม
อ๋อคือเรียนไปในทางธุรกิจว่างั้นใช่ไหมครับ
ทางธุรกิจใช่ใช่
ที่นี่มันมีแบบว่ามันมีตั้งหลายห้องเลยใช่ไหมที่บอกว่ามีความสนใจพวกพี่พาผมไปดูได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ได้ครับได้นะ
โอเคงั้นเต้ยพร้อมพร้อมไปเราไปกันเลยดีกว่า
วันนี้เราจะมีโชว์ให้ดูครับ
อ๋อ
ก็จะเตรียมนักศึกษาการแสดงดนตรีชั้นปีที่4มาโชว์ให้ดูจารุดาครับนักศึกษาชั้นปีที่4
จารุดา
ครับผม น้ำตาจะไหล
ค่ะ
อ่าครับพี่เพลงเมื่อกี้นี่คือเป็นเพลงอะไรครับผม
ครับ เมื่อกี้เป็นเพลงของบาคครับเป็นเพลงที่แต่งขึ้นในยุคบาโรกคนทั่วไปแล้วก็รวมทั้งคนในคณะเนี่ยจะส่วนใหญ่จะชอบเรียกเราว่าเด็กคลาสสิก
อ๋อครับผม อ๋
ค่ะ
จริงๆแล้วคลาสสิกเนี่ยมันเป็นยุคของดนตรีครับยุคของดนตรีก็
อ
อืม
มีบาโรกคลาสสิกโรแมนติกแล้วก็
อืมครับ
contem
อ๋อ
ซึ่งเพลงที่เล่นเมื่อกี้เป็นเพลงยุคบาโรกใช่ใช่
อยากทราบว่าเพลงเมื่อกี้มันสื่ออารมณ์ประมาณไหนอะค่ะ
จากที่เราฟังเมื่อกี้มันก็หม่นหมองนะ
เศร้า
มันคงไม่เต้นรำหรอกเนาะ
ใช่
ใช่ไหมไอจารุดานี่นอกจากเล่นเพลงยุคบาโรกได้แล้วก็ยังเป็น perfect pitch ด้วย
ครับ
อ๋อ
แล้ว perfect pitch นี่คืออะไรอ่ะ
Perfect Pitch นี่คือความสามารถพิเศษในการฟังเสียงครับ ที่ว่าฟังแล้วสามารถรู้ว่าโน้ตตัวนี้เป็นโน้ตตัวอะไร
วะ
พี่จารุดา พี่จารุดาไม่ธรรมดานะคะ
ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า พี่เขาเนี่ย จะฟังจำเสียงโน้ตที่ผมกดได้หรือเปล่า เรามาดูกันครับ พร้อมไหมครับพี่
พร้อมค่ะ
โน้ตตัวแรกนะครับ
เลค่ะ
ถูกแล้วพี่ถูกโอ้ย
ถูกไหมคะ Oh amazing
ยังครับยังเอาอีกเอาอีก
เอายังไม่จบค่ะ
เรค่ะ
ถูกครับ
อุ๊บจ้าลิจ้า
มาตัวสุดท้ายครับ
ถูกครับ
พี่จารุดา I love you ดีค่ะ
โอ้พี่ก็เก่งมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ขนาดว่ากดมั่วไปสองอันพี่เขายังทายถูก
พี่เขา perfect pitch จริงๆอะ
พี่ครับแล้วไอ้ความสามารถในการฟังเสียงโน้ตเนี่ย คือมัน เราสามารถแบบนำไปใช้อะไรได้อย่างนี้ไหมครับในชีวิตประจำวันนะครับ
จริงๆ คือจะใช้ประโยชน์ได้มากโดยเฉพาะวิชา ear training อะค่ะก็คือ
อ๋อครับ
ส่วนวิชานี้ก็คือ อาจารย์เนี่ยค่ะจะกดเปียโนแล้วเราก็จะต้อง dictation ก็คือเหมือนคล้ายๆเขียนตามคำบอกเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นโน้ตดนตรีแทน
เอาเป็นว่าเป็นเหมือนกับเป็น skill ที่ นักเล่นดนตรีคือถ้าเป็นก็ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ก็พัฒนาได้
<laughs>
ทุกอย่างพัฒนาได้
ใช่
ใช่ครับ ใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวห้องต่อไปที่เราจะพามาดูนะครับนี่คือห้อง
ครับผม
407
อืมครับ
เดี๋ยวเขาจะกำลังมีการเรียนการสอนกัน
โอเคครับ
ห้อง 407 เป็นห้อง
เป็นห้องของสาขาแจ๊สนะคะ
อืม
ห้องนี้จะใช้สำหรับการรวมวง ensemble
อ๋อ
อ่า
Ensemble.
yes
Yes. Thank you.
ใช่
เดี๋ยวเรามา
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขา
สัมภาษณ์
ได้ครับได้ครับ
สัมภาษณ์อาจารย์ก่อนละกันว่าอาจารย์แดนฟิลิปนะครับ เป็นสอนวิชาสอน
อ๋อเป็นอาจารย์ฝรั่งนะอืมใช่
ใช่ครับใช่เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อาจารย์
โอเคครับ
ดีค่ะ อาจารย์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อาจารย์สอนแบบแจ๊สใช่ไหมครับผม
ครับ
ผมถามหน่อยว่าดนตรีแจ๊สนี่คืออะไรครับ
ดนตรีแจ๊สคืออะไรก็อธิบายยากนะครับ
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆกับภา
ขอสั้นๆก็พอ
ก็คล้ายๆกับภาษาก็มีสำเนียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แจ๊สก็มีสำเนียงของแจ๊สเองนะครับก็มีเรื่องจังหวะที่ต่างกัน
อ๋อ
ในแจ๊สก็มีการ improvise นะครับนี่เรื่องที่สำคัญมากครับทุกคนในวงต้องมีสามารถ
ครับผม
improvise นะครับ
แล้วก็อะไรอะไรที่อาจารย์คิดว่าเป็นจุดเด่นของดนตรีแจ๊สเลยครับ
อาจจะเป็นเรื่องจังหวะ
จังหวะใช่ไหม
swing
อืมคือจะเป็นจังหวะใช่ไหมที่ทำให้คนสนใจดนตรีแจ๊สคือเป็นจุดเด่นของดนตรีนี้เลยใช่ไหมครับแล้วดนตรีแจ๊สเนี่ยครับถ้าเราเรียนจบไปแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
คือเรียนเสร็จแล้วเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างครับหลังจากเราเรียนเสร็จแล้ว
<clears throat> ก็ มีหลายคนที่จบแล้วก็จะไปเป็นนักดนตรีเล่น เป็นอาชีพนะครับ บางคนก็จะแต่งเพลง
แต่งเพลง
ใช่แบบทุกคนอาจจะไม่เล่นแจ๊สครับแต่ก็บางคนก็จะเล่นป๊อปอะไรประมาณนั้นใช่เพราะว่าจริงๆมันเทคนิคของแจ๊สมันสูงใช่ไหมต้องเทคนิคของสูงครับถ้ามีสามารถเล่นแจ๊สก็เล่นป๊อปง่ายๆนะครับ
อ๋อเล่นผับ อ๋อใช่ แล้วก็เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ครับอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายคำว่า improvise หน่อย
Improvise <coughs> ก็อันนี้ก็อธิบายยากเหมือนกัน
ขอสั้นๆง่ายๆเหมือนเดิมอาจารย์
แล้วแต่อารมณ์ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราเล่นเพลงนี้ตอนนี้ ก็จะมีช่วงในเพลงที่ว่าง ที่โซโล่เล่นคนเดียว
ครับ
แต่ไม่มีอะไรไม่มีโน้ตเพลงเข้าใจไหม
ครับผม
เป็นที่เราคิดตอนนั้นนะครับ
อ๋อคือเป็นการคิดโน้ตเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่แนทคะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนล่ะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้องอัดของสาขาเชิงพาณิชย์นะคะ
อ๋อ
พามาดูการทำงานจริงๆเลยสำหรับการเรียนจริงๆ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวจะให้พี่ประจำสาขาเนี่ยลองแนะนำว่า
ค่ะ
เรียนเป็นยังไงแล้วจบไปใช้อะไรมีรายละเอียดสาขายังไงนะคะ
อ่า
อื ม
เดี๋ยวพบกับน้องๆปีสอง
ค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ห้องนี้เนี่ยมันคือห้องอะไรครับ
ห้องนี้ก็คือห้องอัดครับผม
ห้องอัด
มาห้องบันทึกหรือว่าห้องบันทึกเสียงอะ
เอาไว้ใช้คือ เรียนวิชาไหนครับพี่
เอาไว้ใช้เรียนจริงๆจริงๆสามารถใช้ได้ทุกวิชาเลยนะฮะตั้งแต่แบบแต่งเพลงเงี้ยคือเราแต่งเพลงปุ๊บเราก็มาทำ
อืม
demo ที่ห้องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือเอาง่ายๆคือสาขาเนี้ยพูดถึงการออกไปผลิตดนตรีนั่นเอง
อ๋อ ตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังอัดเพลง อัดร้องครับวันนี้ ครับผมก็มี
อ๋อ
track กีตาร์หนึ่ง track แล้วก็นักร้องเราคือคนนี้ฮะเดี๋ยวกำลังรอจะเข้าไปอัดอยู่
<laughs> กำลังรอเข้าไปอ่าน
พี่เบิร์
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
จบไปเนี่ยมันสามารถไปทำอะไรได้บ้างครับนอกจากแบบโปรดิวเซอร์อะไรพวกเนี้ยฮะ
เราทำเพลงเราสามารถทำ sound ประกอบหนังอะไรพวกนี้ได้ด้วยฮะ
อ
อ๋อ
เขียนสกือร์พวก
ม
เพลงประกอบภาพยนตร์หรือว่า spot โฆษณาเราก็สามารถ
ค่ะ
มีวิชาที่เรียนเพื่อ
อืม
อา
ไปทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกัน
ตื่นจากความฝัน ตื่นมาพบว่ามันไม่มีจริง ฉันตื่นจากความรู้สึก ส่วนลึก ที่เก็บไว้ข้างใน ฉันตื่นมาพบว่าไม่มีเธอ ไม่มี อยู่ข้างกาย แม้เธอนั้นเป็นเพียง ภาพฝัน
โอ้โห มันจะร้องค่ะท่านผู้ชมคุณพี่กับเขาถึงอารมณ์มาก คุณพี่ อะไรทำให้คุณพี่ร้องเพลงนี้ออกมาคุณหลับตาคุณพี่รู้สึกอะไรอยู่คะ คุณพี่ตอบหนูคุณพี่รู้สึกอะไร
ก็ไม่รู้สึก
ชีวิตจริงที่เราแต่งมันขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยหนูสัมผัสได้คุณพี่น้ำตาหนูโอ้
ชีวิตจริงแหละครับ
โอ้ หนูพูดไม่ออกกล้อง จะจับหนูต่อไปเลยโอ้ ปากสั่น คุณพี่เป็นอีกคนนึงหนูเชื่อว่าคุณพี่จะต้องไปได้ไกลในวงการร้องเพลงแน่ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำดีมากฝากเนื้อฝากตัวให้กับพี่เบิร์ลด้วยนะคะ พี่เบิร์ลร้องเพลงดีมาก
วันนี้พวกเราก็สนุกกันมากเลยเนาะแบบได้
สุดๆ
พี่ๆนะครับพาไปทัวร์คณะของพี่ๆเนาะ
ปลื้มปริ่ม
ใช่แล้วเราได้เห็นหลายๆอย่างที่แบบไม่เคยเห็น
เกี่ยวกับ
มีห้องซ้อมดนตรีอย่างเงี้ยแบบเพิ่งรู้ว่ามันจะมีห้องเดี่ยวห้องอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
ใช่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากนะครับที่สละเวลามาพาพวกเราไปเดินเล่นนะครับ
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณมากครับครับ
ก็มาเที่ยวคณะดนตรีก็ไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากเสียงเพลงแต่ให้เครื่องดนตรีก็กำลังอยู่นะให้เป็นซีดีแล้วกันนะคะ
ได้เหมือนกันค่ะ
มากๆนะคะ
ครับ
ยินดีมาก
ครับ
ทีมงานบอกว่าอยากให้เราฝากข้อคิดให้กับน้องๆเนาะ
ใช่ครับ
งั้นเอาเป็น 2คำพูดสั้นๆของอาจารย์ศิลป์และการอาจารย์ศิลป์วีระศรีคือผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคำแรกก็คือ ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น เราขอขยายความตรงนี้ก็คือผลงานที่เราสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือภาพวาดต่อเมื่อเราตายไปแล้ว ผลงานนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ
ครับผม
ให้จงภูมิใจในสิ่งที่เราทำกับคำพูดที่2นะครับพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว อันนี้เป็นการเตือนตัวเองอย่างมากว่าสมมติเราไม่อยากจะซ้อมแล้ววันนี้ขี้เกียจจังเลยพรุ่งนี้ได้ไหมมันสายไปแล้ว
ครับผม
เพราะวันนี้เราก็เสียเวลาไปแล้วนะครับฝากสองคำนี้สั้นๆให้กลับไปคิดดูกัน
ดีมากเป็นคำที่ดีมากค่ะ
ครับ
เกณฑ์การรับสมัครคณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากร รับสมัครเฉพาะรับตรงเท่านั้น สอบทฤษฎีดนตรี สอบปฏิบัติดนตรี และสอบโสตทักษะ โดยจะมีการเปิดรับสมัคร 3 รอบด้วยกัน รายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามได้ที่ www.dekd.com
และแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงภารกิจติดเรทสำหรับวันนี้เราต้องมาทำอะไรกัน เราไปรับชมกันเลยครับ
ภารกิจติดเรทในวันนี้ของเราก็คือให้พิธีกรทั้งสองใช้ความสามารถในการวิเคราะห์รุ่นพี่คณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากรว่าถนัดเครื่องดนตรีชนิดไหนใครทายถูกมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะส่วนผู้แพ้ถูกลงโทษสิจ๊ะ
ให้พิธีกรทั้งสองใช้ความสามารถในการวิเคราะห์รุ่นพี่คณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากรว่าถนัดเครื่องดนตรีชนิดไหนใครทายได้มากที่สุดชนะส่วนคนแพ้ต้องโดนลงโทษ
Oh my god ฉันต้องชนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าพร้อมยัง
พร้อมมากค่ะ
เราไปกันเลยครับ แต่ละคนแต่ละคน เราเข้าไปดูพี่เขาสิ
ฉันก่อนเหรอ
ไปก่อนเลย
ฮัลโหลพี่เขียบนิดนึงค่ะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ มือด้านหยาบมากค่ะดูด้วยค่ะ เวเรปนี่น่าจะดีดกีตาร์โปร ละเอียดมากเหมือนรู้ เหมือนเชี่ยวชาญขอดูอีกคนนึงค่ะ สุดๆค่ะคนนี้ทำงานมาตั้งแต่เกิด <laughs> แต่ดูสิคะเล็บยาวมากกีตาร์ทุกคน ดูยากมากอีกสักคนสิคะ ที่นี่เขาทำงานอะไรกันคะเนี่ยนี่มาเรียนหรือเปล่าคะเนี่ย ดูยากมากภูมิแกดูซิจะดูไม่ได้จะดูไม่ออก
โอ้นี่พี่69ดูยังไงวะหงเฮงดูไม่ออกเลยแต่ละคน
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้านี่ voice หนูรับไม่ได้ค่ะหนูพูดเลย
The Voice The Voice
แต่ก็ไม่แน่นะคะ โอ้แต่ละคนนี่มันโจรใต้ชัดๆค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวก่อน
เราเล่นขำๆสะเก็ดดาว เอาละค่ะต้องเลือก โอ้ยตายแล้ว
เสร็จแล้วครับ
และคำตอบของเต้ยนะคะ ก็หมายเลขหนึ่งนะคะ จากเลือกค่าคานีแล้ว น่าจะ จริงๆว่าจะเอาคนนี้เป็น voice แต่ว่า อะไรมันก็คาดขึ้นได้ คนนี้เขาดูแบบว่ากระดิกขาตลอดเวลาเอานี่ก็กระดิกนี่หว่าโอเคแต่เลือกคนนี้ voice ค่ะ ส่วนคนที่สองไม่น่าเป็นไปได้นะคะหนูเลือกไวโอลีนพระเจ้าเห่ามาก คนนี้หนูเลือกเป็น ฟุต พระเจ้ากินฟุตค่ะ อันนี้เบสเบสเบส หนูว่าน่าจะเบส เพราะ หนูว่าน่าจะเบสไหมหนูไม่รู้หนูไม่เล่นดนตรีอ่ะ ส่วนคนนี้หนูเลือกกลองหนูว่ามันน่าจะเป็นกลองนะเพราะผลการเขาน่าตีกลองแรงน่าดูค่ะ ตีกลองค่ะ
พี่คนแรกนะครับ จะเลือกฟุตนะครับพอดูจากลักษณะท่าทางแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดาไปงั้น ส่วน พี่คนที่สองนะครับ พี่ใส่แว่นคนที่สองครับ ก็เลือกเป็น voice นะครับ ดูน่า จะร้องเพลงได้นะครับ แล้วก็พี่สุดหล่อของเรานะคนที่สามครับ คนนี้เบสแน่นอนครับเพราะดูจากลักษณะท่าทางการยืนนะคิดว่าน่าจะใช่ครับ ส่วนพี่ผู้ชายคนที่สี่นะครับ น่าจะเล่นไวโอลินนะครับ ดูจากว่าท่าทางร่างกายนะครับ แล้วก็พี่คนที่ห้าครับ โอ้โหมือขนาดนี้ถ้าไม่เล่นกลองก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับผม
ชื่อต๊อกนะครับ เล่นไวโอลินครับผม
โอ้ God พระเจ้าเห่าเล่นมาดิ
ชื่อปอครับ เล่นกลองชุดครับ
ได้ค่ะ Amazing
ชื่ออเล็กซานเดอร์ฮะ เล่นเบสครับผม
อ๋อ ไม่จริงใช่ไหม
ชื่อทีครับบอยครับ สวัสดีครับ ชื่อแน็กครับ เล่นฟุต
โธ่ ไม่ถูกเลยค่ะ
นอนแล้วเว้ย
และผลสรุปภารกิจในวันนี้ก็คือ ภูมิเอาชนะเต้ยไป1คน ผู้ชนะในวันนี้ก็คือภูมิอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วและอีกแล้ว ส่วนบทลงโทษจะเป็นอะไรนั้น ไปดูกันเลยจ้ะ
และแล้วครับเราก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วกับภารกิจติดเดทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องเต้
ก็ดีค่ะ
ย ก็ดีอะไร
ก็สบายดี
โถแพ้ไป
ก็จิ๊บจิ๊บ
ก็แพ้อีกแล้วอะนะ
ก็นิดหน่อย
แหมแต่ว่ามันก็ยากแหละพี่ตั้ง5คนเราจะไปเดาถูกได้ไงถูกไหม
อ๋อ
แล้วนี่ก็คือบทลงโทษของเรานั่นเอง
ให้ขนมปังเหรอ
ใช่อ่ะถือ
เบมาก กินที่อเมริกาทุกเช้าเลยค่ะท่านผู้ชม
แต่ขนมปังอ่ะเขาไม่กินกันเปล่าๆนะ
breakfast เอาทำไมฉันกินเปล่าๆฉันกินเปล่าๆได้ไหม
มันต้องมีท็อปปิ้งด้วยสิ และแล้วท็อปปิ้งของเราในวันนี้ก็คือ
อะไรคะ
กะปิตาช่าง
ฮัลโหล ไหม
อ่ะอ้าปาก
ไม่ต้องฉันกินเองได้แกตอนครั้งนี้ฉันจะไม่ได้ป้อนให้แกเลยเอาละค่ะถึงเวลานะคะวันนี้นะคะเมนูสุดเด็ดนะคะขนมปังสอดไส้กะปิสดนะคะกินทุกวันที่อเมริกาค่ะมากินให้ดูเลยค่ะจีบๆมากค่ะเดี๋ยวกินคำโตๆให้ดูเลย
อ้าปาก
อือหือ อือหือ
อร่อยกว่า
รสชาติกลมกล่อมนะคะอยากให้พวกลองกินดูนี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความไม่อร่อยหรือยังไงอร่อยอ่ะน้ำตาเลยไหล อร่อย
แล้ววันนี้เราก็สนุกกันมากเนาะได้ไปดูเดินดูนู่นดูนี่แบบว่าพี่ๆเขาซ้อมดนตรีกัน
ใช่มากมาย สุดๆใช่
เดินไปที่ไหนก็จะได้ยินแต่เสียงดนตรีใช่ไหม
เต็มหูไปหมด
ใช่ครับผมและแล้ววันนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณนะฮะมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะดุริยางคศาสตร์นะครับที่
ค่ะ
ให้พวกเราเนี่ยมาถ่ายทำกันในวันนี้ได้มาปั่นป่วนที่นี่นะครับ
สุดๆค่ะสนุกมากเนาะ
ใช่ไหมแล้วแต่ว่าน่าเสียดายเนาะวันนี้เวลาพวกเราก็หมดลงแล้วนะครับผม
ถูกต้อง
เทปหน้าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรต้องติดตามกับรายการเด็กมหาลัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่แล้วเด็กมหาลัย สวัสดีค่ะ ไปร้องเพลงดีกว่าภูมิ
ไม่
เสียงดนตรีมาแล้วกะลักกะลักกิสมันมองโตเฮนมันละกาไอสมองโตเฮนจะชังกังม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 ังตะละมังกังกอย